คักเนาะ
เขาก็สิว่า บอกไผก็บ่เชื่อเขาสิว่าบ้าเด็กเนาะ
ก็สร้างแล้ว ผู้ใดบ่มักนำเจ้นุชก็สร้างแล้ว
ติงวดนี้
เจนุชสิเอาผู้เดียวงวดนี้
สิเอาอีก
เอาอีก
<laughs> สิเอาจัก กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ตามเจ้นุชเนาะค่ะหลังจาก ปล่อยถูกงวดที่แล้วหกสามเนาะค่ะเลขก็บ่หลายหางนะคะมื้อนี้ก็มาตามเอา เจ้นุชนะคะ ว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะเพิ่นก็เพิ่งว่างนะคะ หลังจากห่างไป หลายมื้อคือกันเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อมาเบิ่งเลขมักเลขชอบของเจ้นุชเขามาสองงวดแล้วงวดที่สามสิเข้าเนาะ ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากเป็นแนวทางนะคะชอบจังตามแต่ถ้าบ่ มักเข้าก็ ผ่านไปเบิ่งซื่อๆก็ได้ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะเนาะ เป็นการวิเคราะห์แนวทางสถิติความเป็นไปได้ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ไปฟังเจ้นุชเพิ่นสิเว้านำกันเนาะจ้ะ ระวังเพจปลอมเด้อค่ะ เพจจริงก็มีบ่เกินสองสามพันเนาะค่ะเนาะสองพันเจ็ดแล้วก็สี่ร้อยกว่าคนนะคะ เบิกทรัพย์พารวยนะคะ เบิกทรัพย์นาคี channel เนาะค่ะเนาะ ค่ะเอาจังใดก็ไปฟังเจ้นุชนำกันเนาะค่ะ มาพบมาพ้อเจ้นุชเนาะเจ้นุชเข้ามาสองงวดติดเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้แน่กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขามาสองงวดแล้วเนาะเจ้นุชเนาะ
แม่นสองงวด
เนาะเนาะงวดนี้งวดที่สามป๊าดดวงขึ้นดวงหมานเด้อช่วงนี้
เนาะเนาะ งวดที่สาม <laughs>
ท่วงแซมขึ้นติเจ
เอออย่าออกแซมขึ้นน่ะเนาะ
ป๊าดเป็นจังไดก่อน บอกไผมีไผเสียติ
บ่บ่มีผู้ใดเสียบอกได้ก็บ่มีผู้เสียนะ
เออ
บอกได้ว่ามี
ถือมาจากงวดแล้ว
สองงวดแล้วเด้นี่งวดที่สาม
อืม มันเป็นจังได
บ่พลาดเด้ บ่พลาดเพราะงวดเด้ล่ะ เข้าสู่งวด
คือโทรบอกเอี้ยน้องโทรบอกไผกะบ่นั่นจักเทียมันบ่
โอ้ย บอกผู้ใดผู้ใดก็บ่เสีย
อ
บ่มีคนืเสียบ่คน
ม เออ
เจ้นุชเอาผู้เดียวโลดล่ะเนาะ
บ่
เออ
โอ
บอกผู้ใดผู้ใด้ก็บ่เสียพ่อคนว่าขี้ตัวเขาเจ้าว่าขี้ตัว
คักอีหลี เออ เออกะโอ้ยคักขนาดดิ
คักเนาะ
เขาก็สิว่า บอกไผก็บ่เสียเขาสิว่าบ้าเด็กเนาะ
ก็สร้างแล้ว ผู้ใดบ่มักนำเจ้นุชก็สร้างแล้วเจนุชสิเอาผู้เดียวงวดนี้
ติงวดนี้ สิเอาอีก
เอาอีก
<laughs> สิเอาจักแสน
ดังอยู่ผู้เดียวเลยล่ะ ผู้
แม่นบ่
แม่นผู้ใดบ่อยากดังก็แล้วแต่
อัด บ่ได้บ่อยากตามบ่อยากเบิ่งก็แล้วแต่
แม่น เห็นวางสิก็บ่ธรรมดาเด้อ
เอ
เอ้อ
ยบ่ได้ทุกข์คือเก่าเด้นี่แม่นบ่
บ่ได้นั่นเด้บ่คือเก่าเด้อเจ้นุชคนนี้
คักอีหลีแม่นบ่
คักต่อสามงวดแล้วเด้อเขา
โอ้สองงวด
สองงวดสามงวดสิมาเด้อ
สิเข้าสามงวดนี้ ได้ยินข่าวว่าเอาเลขมาเสี่ยงแล้ว
เสี่ยงแล้ว
โอ้แสดงว่าได้เลขมาแล้ว
ห่วยก็ยังว่าได้เลขมาเนาะ
โอ้แล้วเจ้นุชมาฝันดีคักแม่นบ่
ฝันดีอยู่
ฝันจังไดเนาะความฝันนี่
โอ้ยเมื่อคืนก็ฝันอีหลีแหละฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่ฝันเห็นผู้ชายน่ะ
อืม
เออฝันเห็นผู้ชายอายุก็บ่หลายดอก
อืม
ประมาณสามสิบประมาณสามสิบนี่ละมั้ง
อืม
เราถามแกว่าไปโตไปไสมาว่าซั่น
อืม
ผมก็อยู่นี่ล่ะครับว่าซั่น
อืม
จังใดไปถามไปไปหาเพิ่นจังใดอยู่คนละโยชน์โลด
อืมบ่เคยเห็นโดน คือว่าบ่พ้อโดน
บ่พอโดนจังได๋ฝันเห็นแกมื้อนี้ว่าฝันเห็นแกเมื่อคืนนี่ฝันเฉยแหม
อืม แล้วมาหยังเราเอาของมาให้บ่หรือจั่งใด
ยืนคุยกันซื่อๆนี่แหละ
เห็นอันคนเก่าว่าซั่นเถาะ
แม่นคนเก่า
อืมสิบ่มาตัวเก่าซะบ่หั่น
เอาก็ยังว่าห่วยตามอยู่เด้อโตเก่าก็ได้ก็เอาคือเก่าก็ยังว่าสิดังผู้เดียวเนาะ
คือว่าเจ้นุชหันได้เลขมาแล้ว
ได้แล้ว
เลขชุดนี้ เป็นจั่งใดเป็นตาออกบ่ได้มีแนวได้อยากได้อยู่ได้กินคือเก่าบ่หรือจั่งใด
มันก็ฝันของเจ้าของอยู่เนาะมันก็ฝันดีของเจ้าของอยู่
มีฝันจักเที่ย
ฝันรอบแรกก็ฝันรอบแรกเด้รอบแรกก็ไปคือจังอันอีหยังบ่องบ่องอยู่แหม
ลานพญานาคน่ะบ่โอ้
แม่น มีแต่
ปู่ดำเพิ่นมาให้ติ
ปู่ย่าอยู่หั่นเด้อเพิ่นอยู่หั่นหมดเด้อเด้อ
อืม
เออองค์ใหญ่องค์น้อยอยู่หั่นหมดอยู่ในโพนนั่นล่ะ
อืม
เออเห็น
อิหยังงูน่ะ
โอ้ยก็งูคักกันเนาะอยู่ในหั่นมื้อ้นี้ก็ไปเห็นมื้อนี้ไปเบิ่งภูเพียภูทอพี่แหม
โอ อีหลีนี่บ่ งูใหญ่กว่าเก่า
โอ้งูเงี้ยวเก่าเด้อมื้อนี้
เพิ่นลอกคราบให้บ่
ฮะอุ้ยงูบักใหญ่มื้อนี้จงโดอยู่
เพิ่นมาลอกคราบอีกบ่
บ่ได้ฝันเรื่องจริงเด้อนี่
คือเจ้นุชไปเห็นเพิ่นลอกคราบ
ลอกคราบวันนี้มื้อนี้เห็นใหญ่กว่าเก่าแม่ฮู้แหมคือเป็นซั่นมื้อนี้
เอ้างูคือสิใหญ่กว่าเก่า
จักบ่ฮู้
เพิ่นหมุนออกมาบ่
ไป ยังว่าไปส่องเบิ่งป๊าดคืองูใหญ่กว่าเก่าแท้
อืม
เพิ่นสิอยู่หั่นล่ะลูกหลานก็ได้อยู่หั่นหมดคักๆ
อืมงูแสดงว่าโพนปู่สิมีงูเนาะ
แม่นอยู่
เบิกทรัพย์ก็ฝันเห็นเที่ยหนึ่งว่ามันออกไข่ใส่ มีแต่งูเอิงเลย
โอ้ยแต่ไข่งูบ่ว่าเด้อธรรมดาเด้อ
คือเจ้นุชไปอยู่ลานพญานาคไปเฮ็ดทำความสะอาดให้เพิ่น
แม่น
เจ้นุชเลยแบบ เริ่มมีโชคว่ะไปขอโชคเพิ่นบ่ที่แรก
เริ่มมีโชคไปไปขอเพิ่นนั่นแหล้ว
อืมโอ้เนาะบัดนี้
เพราะว่าได้เว้าฮะเพราะว่าได้เว้าเด้ว่าสิเอาน้ำแดงมาให้เลาเด้น้ำเขียวให้เลาเลาอยากกินนำเด้เลาอยากเลาอยากกินนำ
เดี๋ยวเขย่าเอง อ๋อ เจ้นุชไปเห็นนำต้นไม้จั่งซี้บ่
เห็น
เห็นเลขนั่น
ต้นไม้ แม่น
โอ้ ที่ถูกๆนี่คือเทิงฝันเทิงเห็น
แม่น
โอ้ยขนคิงลุก
ออกโอ้ผู้มักคือถ้าเพิ่นไปนั่งไปนั่งผู้เดียวเพิ่นสิเพิ่นสิให้โลด
อืม อืมขนคิงลูกเนาะ
ถ้าจุดธูปปุ๊บเพิ่นสิให้เลย
กับมื้ออันเฮาบวงสรวงเจ้นุชบ่ได้ไปเนาะมื้อนั้นเนาะ
บ่ บ่ได้ไป
โอ้ยเป็นตาย้านคือหยังเขาเจ้าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแหม
แม่นอยู่หั้นล่ะเพิ่นอยู่หั้นล่ะผู้ใดก็ว่าอยู่หั้นล่ะเนาะ
อืม หมาเริ่มเห่าแล้ว
อืมแม่นอยู่น่ากลัวนะครับ
น่ากลัว
เนาะ
แม่น
อย่าหอนกับพ่ออันค่ำมาเป็นหมาอยากเห่าอยากหอนเนาะเจ้นุชแต่กี้เจ้นุชก็เห็นอยู่หันแม่นบ่เห็นหญ้าเพิ่นเต้นติ
มันมัน แม่น เพิ่นเต้นดิสโก้อยู่
เดี๋ยวนี้บ่กล้าไปใกล้เลย
ว่า
อยู่พ้นเนาะ
ตื่น
ตื่น
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็จำรูปหน้าเลาได้คือเก่าแล้ววะ
บาดนี้ ตัวที่เจ้นุชมักแฮงๆเจ้นุชไปซองได้อยู่ลานปู่ดำบ่อยู่โพนปู่ดำบ่
ได้มัก
ได้ได้ตัวใด
นี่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 เลขสามเลขตัวนี้
ฮะอ่านให้ฟังแหน่อิหยังอั่น
เนี่ย เจ็ดนี่เลขแปดสองเก้าหกหกเก้า
หันมาพี่ก็ได้
เจ็ดห้าสาม
โอ้นี่บ่เอาจะหันมาหันมาสนามันบ่เห็นอ่ะอย่าเอามือบัง
แมน แล้วก็หนึ่ง
อย่าจับไม้จับไม้เกะหันตรงๆเลยเออ
แล้วก็หนึ่งห้า
อืม
เก้าเจ็ดสี่
โอ้เห็นตัวใดก็จดไว้เลย
เก้าสี่
ตัวเดียวกันเนาะ
หกศูนย์สี่
โอ้อาหารมาตั้งพี่บัดนี้
เน้นกะ
วงกลม
วงกลมไว้อะหาสามตัวเดียว
โอ้เอามือออกจากเก้าซีเนี่ยเออได้ได้จับทั้งกลางสองข้างเออมันจังบ่บังเลขเพิ่นเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิบ่เห็นเดี๋ยวเด้อพี่น้องคือสิเห็นอยู่เนาะเปิดแฟลชได้บ่เนี่ยเออเหยียบตาแหน่จักหน่อยเด้อเจ้นุชเอ้ยคือไปซ่องเอานี่เห็นเลย
เห็นเลย
เจ้นุชก็เลยจดไว้เอาตามนั่นเลย
เอาตามนี้เลยที่เห็น
เคยได้เห็นบ่
เคยได้อยู่นั่นล่ะ
อืมแต่ว่าสัตว์กมูเจ็ดหาสามก็หาสาม
แมน
มีแปดสองนี่เป็นชุดสองตัวเนาะค่ะแต่ว่ากันผู้ใดว่าหลายตัวก็เอาในวงกลมเนาะเจ้นุชเนาะ
แมน
โอ้ยคำมายุ่งก่อยเนาะเจ้นุชยุ่งหลาย
ยุ่งหลายว่ายุ่งก้อยยังวะ
อยู่พุ่นแห้งหลายเนาะกันถือพ่อเดมาเฮ็ดมาสร้างเนาะ
โอ้หลายคัก แมน
คือว่าเจ้นุชก็สิซอยตั้งปู่พญานาคเนาะบ่ทันได้เฮ็ดหลายแนวอยู่หยาขึ้นมันหนาฝน
ซอยอยู่ แมน มีเงินก่อน มีเงินจะซอยอยู่
ถือสามตัวเลยบ่เจโอ้
สามตัวนี่เอาเลยแหละซอยเลย
เจ้นุชได้ศรัทธาคัก
โอ้ศรัทธาเด้อ
มีเหตุการณ์แปลกๆบ่
โอ้มีอยู่เด้อ
แบบใด
หามื้อนี้บ่
เออ
มื้อนี้มื้อนี้เจอ
เจอดี
มื้อนี้เจอ
<laughs> ไปขอเลขจนเจอดี
<laughs> เจอเจออยู่หลังเจอเลย
เจอแบบไหน <laughs> ฮะ
นั่งอยู่ผู้เดียว
เออ
เสียงก็จังอั่น คนนั้นเนี่ย อั่น กระทืบตีนตึบตึบใส่นี่แหมสองบาท
อืมกระทืบตีนใช่
แบบทำนองว่าคือจั่งก้อนหินดึกมาใส่เราจั่งซี้แหมสองบาท
ห่วยบ่แม่นเขาหยอกบ่มีคนบ่อยู่หั่น
บ่มี อยู่กับหมา
ดึกต่ำเลย
เออ สองบาท
สิว่าถือแล้วเนาะ
เออ ก็เลย
โอ้
ก็เลยเบิ่งพอดี
มาเอาลงได้
อยู่หม้องอั่นล้างถ้วย หม้องอยู่หม้องอั่นเก็บ
มึงได้
อยู่หม้องเก็บถ้วยล่ะ
มึงล่างถ้วยโอ้ยขนลุก
หม้องมุมนั่นล่ะ หมาก็เห่าบัดนี้หมาเห่าพอดีหมาเห่าแหม
คัน <laughs>
อยากหัวอยากหัว
คันอยู่ผู้เดียวนี่คือเจอจังๆเลยค่ะไป
เจอเจอเต็มเต็มเลยจังจังแต่อยู่ผู้เดียว
อื
เพิ่นมักสิให้เห็นผู้เดียวรู้ผู้เดียว
ม เวลาเจ้นุชอยู่ผู้เดียวเจ้นุชสิเจอ
เจอเพิ่นสิให้ได้
คันว่าไผอยากลองก็ไปอยู่ผู้เดียวเบิ่ง
แม่น เพิ่นสิให้ได้ยินเสียงเลย สิรู้เลย
ตะกี้เขามาไต่อึ่งก็เจอบ่เจอแบบใดก็ละว่า
แม่น ว้ายเต็มเต็มเลยแหล้ว โดด โดด อั่น โดดต้นไม้ใส่สองบาทแล้วจึกสองเที่ย
โอ้ไหลลงน้ำปุกไม้ตุบเลยบ่
ไหลลงมาเลยไหลโดดใส่หน้าเลยเลาว่า
โอ้
เพิ่นบ่กล้าเว้าให้เมียเพิ่นฟัง
คนจริง เอ
เออ เพิ่นมาเว้าให้เราฟังมื้อนั้น
อย่านได้ย่านปู
ว้าย ย้านหลาย
แสดงว่าคนเจอดีกันดูเนาะ
<laughs> คนเจอดู๋
โอ้ย ปู่เอ้ยจังใดก็ให้ได้อยู่ได้สดน้ำได้เด้อบอกปู่เพิ่นไว้ที่เจนุช
ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ บ่ อยู่บ่ได้เด้อ
ให้อยู่ให้ส่วนน้ำได้เด้อว่าจังสีเด้อ
แม่น
เพิ่นจังสิบ่หลอกเฮาดู เอามื้อนี้คือโค้งเดียวจบเลย
โค้งเดียวจบเลย
ซื้ออยู่นี่ละถือแล้วว่าติ
ซื้ออยู่นั่นล่ะ อยู่ใน อั่น ใบนี่ล่ะ
ค่ะขอบคุณ
วนไปวนมานี่แหละ
มันมาได้อ